สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันในรายวิชาของคอมพิวเตอร์นะครับ กันในวันนี้เรื่องของคำค้นอลวนนะครับ จะอยู่ในตัวชี้วัดที่ป 5/3 นะครับ ในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล ติดต่อสื่อสาร แล้วก็ทำงานร่วมกัน ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนกันในวันนี้ ครูจะขอ พูดถึงนะครับกิจกรรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในกิจกรรมที่ 8.2 ที่ชื่อว่ามะละกอกล้วยส้มนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยครูได้ให้พวกเราเนี่ยได้ลองทำแล้วครูก็ได้ให้ วิธีการทำไมครับ เขาจะมีข้อมูลอยู่ด้วยกัน 3 ข้อมูลก็คือ กล่องใส่กล้วยเนี่ยวางอยู่ข้างๆกล่องใส่ส้มนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ 2 เขาบอกว่ากล่องใส่กล้วยไม่ได้วางอยู่ติดกับกล่องใส่มะละกอ และข้อมูลที่ 3 คือมะละกอไม่ได้อยู่ในกล่องที่1นะครูเนี่ยได้ให้พวกเรานะครับได้เขียนแนวทางเพื่อพิจารณาว่า ถ้าเรา ใส่ผลไม้ลงในกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 และกล่องที่ 3 ในรูปแบบต่างๆเนี่ยจะตรงกับข้อมูลต่างๆอย่างไร โดยครูได้กำหนดให้พวกเรานะครับใส่ในแต่ละแนวทางแบบนี้เพื่อให้แต่ละแนวทางนะครับมีผลไม้ที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละกล่องนั่นเอง ทีนี้ครูก็ได้ให้พวกเราเนี่ยได้ลองพิจารณาด้วยตนเองนะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าบางคนก็พิจารณาได้ถูกต้อง บางคนก็ยังค่อนข้างสับสนนะครับในการพิจารณา ทีนี้ครูก็เลยจะมาพิจารณาในแต่ละแนวทางแต่ละข้อให้พวกเราได้ดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละข้อเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็เริ่มจากแนวทางที่2นะครับ โดยที่กล่องที่ 1 เป็นกล้วย กล่องที่ 2 เป็นส้ม แล้วก็กล่องที่ 3 เป็นมะละกอนะเดี๋ยวเรามาดูทีละข้อมูลเลยนะครับ ข้อมูลที่ 1 เขาบอกว่ากล่องใส่กล้วยเนี่ยวางอยู่ข้างๆกล่องใส่ส้ม ตอนนี้กล้วยกับส้มอยู่ในกล่องที่ 1 และ 2 ซึ่งวางอยู่ข้างๆกันถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นในแนวทางที่ 2 นี้ข้อมูลที่ 1 จึงถูกต้องครับ แล้วก็ข้อมูลที่2เนี่ยกล่องใส่กล้วยไม่ได้วางอยู่ติดกับกล่องใส่มะละกอ อันนี้เนี่ยกล่องใส่กล้วยเขาอยู่ในกล่องที่ 1 ถูกต้องไหมครับ แล้วกล่องมะละกออยู่ในกล่องที่ 3 ซึ่งทำไมครับไม่ได้ติดกัน เพราะฉะนั้นในแนวทางที่ 2 นี้ข้อมูลที่ 2 จึงถูกต้อง และมะละกออยู่ในกล่องที่เท่าไหร่ครับมะละกออยู่ในกล่องที่ 3 ซึ่งตรงกับข้อมูลที่ 3 ที่เขาบอกว่ามะละกอไม่ได้อยู่ในกล่องที่1เพราะฉะนั้นในแนวทางที่ 2 นี้นะครับจึงถูกต้องทั้ง 3 ข้อมูลเลย นี่ก็คือคำตอบนะครับซึ่งถ้าหากนักเรียนพิจารณาได้ถูกต้องเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยว่าตั้งแต่แนวทางที่2เนี่ยก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วแต่เราก็ต้องพิจารณาแนวทางต่างๆประกอบด้วยเช่นเดียวกับเวลาที่นักเรียนทำโจทย์ข้อสอบต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเวลานักเรียนอ่านโจทย์ข้อสอบแล้วเนี่ยเจอคำตอบข้อแรกแล้วนักเรียนคิดว่าใช่นักเรียนก็กาเลยนะครับอันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องเพราะว่านักเรียนจะต้องอ่านตัวเลือกทั้งหมดให้ดีเสียก่อนนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเลือกแต่ละตัวเลือกเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วเราค่อยเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนั่นเองทีนี้เราไปดูแนวทางแต่ละแนวทางเลยนะครับ แนวทางที่3เนี่ยกล่องที่1เป็นมะละกอกล่องที่2เป็นกล้วยกล่องที่3เป็นส้มซึ่งเมื่อเราพิจารณาแต่ละข้อมูลนะครับซึ่งแต่ละข้อมูลข้อมูลที่1ก็ถูกต้องนะครับเพราะว่ากล้วยกับส้มวางอยู่ข้างๆกันคือกล่องที่2กับกล่องที่3นะครับในส่วนข้อมูลที่2เนี่ยผิดเพราะว่าอะไรครับเขาบอกว่ากล่องใส่กล้วยต้องไม่วางอยู่ข้างๆกล่องใส่มะละกอแสดงว่าอันนี้ตามข้อมูลที่2ถือว่าผิดพลาดนะครับแล้วก็ในกล่องที่3มะละกอต้องไม่อยู่ในกล่องที่1เพราะฉะนั้นแนวทางที่3นี้ถ้าเทียบกับข้อมูลแล้วผิดจากข้อมูลที่มีให้ทั้งหมด2ข้อด้วยกัน เราไปดูแนวทางต่อไปกันนะครับแนวทางต่อไปแนวทางที่4แนวที่4คือมะละกอส้มแล้วก็กล้วยนะครับเรามาดูข้อมูลที่1กันข้อมูลที่1อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อมูลที่2ก็ถูกต้องแต่ว่าทำไมครับในข้อมูลที่3มะละกอเนี่ยเขาอยู่ในกล่องที่1นะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ ไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่4อันนี้ก็ผิดในข้อมูลที่3นะครับ ทีนี้ครับ แนวทางที่5คือส้มกล้วยแล้วก็มะละกอนะครับอันนี้ถ้าตามข้อมูลที่1ก็ถูกต้องนะครับแต่ว่าทำไมครับในข้อมูลที่2นั้นกล้วยกับมะละกอวางอยู่ข้างกันไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ายังไงก้อยบอกว่ากล่องใส่กล้วยไม่ได้วางอยู่ติดกับกล่องใส่มะละกอนะครับอันนี้หลายคนพลาดเพราะว่านักเรียนอาจจะอ่านข้อมูลที่2ไม่ดีพอนักเรียนอาจจะอ่านว่ากล่องใส่กล้วยเนี่ยวางอยู่ข้างกล่องใส่มะละกอนักเรียนก็มีหลายคนนะครับที่บอกว่าในส่วนแนวทางที่5เนี่ยข้อมูลที่2ถูกต้องนะครับอันนี้มีหลายคนเลยในส่วนข้อมูลที่3ตรงนี้นะครับก็ถูกต้องเพราะมะละกออยู่ในกล่องที่3นะครับอันนี้ก็ยังผิดไปข้อมูลหนึ่งแล้วก็แนวทางสุดท้ายครับแนวทางที่6ก็คือส้มมะละกอแล้วก็กล้วยนะครับ อันนี้ข้อมูลที่1ก็ผิดนะครับเพราะว่าทำไมครับกล่อง ส้มกับกล้วยอยู่ห่างกันนะครับซึ่งไม่ตรงกับข้อมูลของโป้งใช่ไหมครับในข้อมูลของก้อยก็ผิดอีกเช่นเดียวกันครับนะแต่ว่าถูกเพียงข้อเดียวก็คือมะละกอไม่อยู่ในกล่องที่1นะครับ แสดงว่าแนวทางเดียวที่ถูกต้องนั่นก็คือแนวทางที่2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เอาข้อมูลแนวทางที่2มาใส่ได้เลยคือกล่องที่1ก็จะต้องเป็นกล้วยกล่องที่2ก็ต้องเป็นส้มกล่องที่3ก็จะต้องเป็นมะละกอนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับในการแก้ปัญหาคือเมื่อเราพิจารณาจากสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับจากข้อมูลที่เรามีอยู่เราถึงจะตัดสินใจนะครับตอบคำถามหรือว่า แก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนก็ได้แต่เราจะต้องทำไมครับจะต้องมีเหตุผลจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้างแนวทางขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็ไล่ตรวจสอบไปเลยนะครับว่าตรงกับ วิธีการแก้ปัญหาที่เราต้องการไหมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ฝากเอาไว้นะครับแล้วก็จะไปเข้าสู่ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตครับ การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยในวันนี้ก็พวกเราเนี่ยได้เรียนนะครับได้เรียนมาตั้งแต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่3กันแล้วนะครับที่เราเริ่มรู้จักอินเทอร์เน็ตกันว่ามีอะไรมีเว็บไซต์นะครับมีเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้ในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตแล้วก็มีอะไรครับมี Search Engine นะครับที่เราใช้ค้นหาข้อมูลนั่นเองทีนี้ ครูก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยได้ ใช้การสืบค้นข้อมูลเนี่ยอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ ครูท่านอื่นๆได้ให้พวกเราเนี่ยได้ลองค้นหาข้อมูลซึ่งหลักๆเลยนะครับการสืบหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นเรื่องของการสืบค้นเว็บไซต์ข้อมูลใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหลักๆเลยการสืบค้นรูปภาพวิดีโอหรือการสืบค้นคำศัพท์หรือว่าการคำนวณตัวเลขต่างๆซึ่งนักเรียนสามารถทำได้บน Search Engine นะครับซึ่ง Search Engine ก็จะมีอยู่หลายตัวอย่างเช่น Google Yahoo ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของพื้นฐานของการสืบค้นข้อมูลนะครับที่ครู มาทบทวนให้พวกเราก่อนทีนี้สิ่งที่ครูอยากจะเน้นย้ำในวันนี้นะครับ คือเรื่องของการเลือกคำสำคัญหรือว่า keyword ครับคำสำคัญหรือว่า keyword เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรซึ่งการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่สามารถทราบความต้องการของเราได้ว่าเราต้องการค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรหรือต้องการค้นหารูปภาพเกี่ยวกับอะไรถ้าเราไม่กำหนดคำสำคัญหรือว่า keyword ขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้สำคัญอย่างไรครับ ถ้าเรากำหนด keyword หรือว่าคำสำคัญที่ไม่ตรงประเด็น หรือว่าอาจจะกำหนดคำที่ยืดยาวเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะทำให้ผลลัพธ์ในการค้นหาอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ย ไม่ตรงกับผลลัพธ์ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะต้องใช้คำที่ตรงประเด็นกระชับนะครับ กระชับในที่นี้ก็คือสั้นแต่ได้ใจความนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและรวดเร็วนะครับ ตรงตามความต้องการ อย่างเช่น การกำหนดลงไปเลย อย่างเช่นเราต้องการค้นหาเกี่ยวกับปลาทะเลสมมุตินะครับ เราต้องการค้นหาเกี่ยวกับปลาทะเล เราก็ต้องกำหนดคำสำคัญลงไปเลย ถ้าเราเขียนคำสำคัญกว้างๆ อย่างเช่น ปลาเฉยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเขียนปลาลงไป สิ่งที่จะได้จากผลการค้นหาก็จะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็นปลาน้ำจืดนะครับปลาทะเล นะครับ มันก็จะออกมามากมาย แล้วก็ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็อาจจะเยอะเกินไป แล้วเราก็ต้องมาจำแนกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนดคำสำคัญจึงมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้พวกเราเนี่ยค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะครับ ครูก็มีคลิปวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับเทคนิควิธีการนะครับ ในการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นการกำหนดคำสำคัญหรือว่าการใช้วิธีการค้นหาให้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ
การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต บนอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อมูลอยู่มากมาย รอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์ทั้งเพื่อการเรียนรู้และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล ข่าว และข้อมูลอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อมีข้อมูลให้ค้นหามากมายขนาดนี้ หากเราไม่รู้จักเทคนิค และวิธีการในการค้นหาข้อมูล เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการ หรืออาจต้องใช้เวลานานในการที่จะได้ข้อมูลเหล่านั้น เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า Search Engine เช่น Google Yahoo หรือ Bing จะมีโปรแกรมที่ทำหน้าที่ค้นหา และอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วจึงจัดลำดับคำค้นหาที่มีในเว็บไซต์เหล่านั้น และนำมาจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูล เมื่อเราเข้าไปใช้บริการจากเว็บ Search Engine โดยพิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ เช่น ถ้าเราต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ Apple ที่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เช่น Apple และกดปุ่ม Search ก็จะแสดงผลการค้นหาว่าคำนั้นมีอยู่บนเว็บเพจหน้าใดบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มักจะพบรายการของเว็บเพจที่มีคำว่า Apple เป็นจำนวนมากมาย โดยอาจได้ข้อมูลทั้งที่เป็นชื่อของบริษัท คน สถานที่ รวมถึงผลไม้ ซึ่งเราคงไม่สามารถเลือกดูทั้งหมดจากรายการเหล่านั้นได้ จึงต้องระบุคำค้นเพิ่ม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เราต้องการ เช่น ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ ให้เพิ่มคำว่า fruit อีกหนึ่งคำ เป็น Apple fruit ผลของการค้นหาก็จะได้เว็บเพจที่มีคำว่า fruit และคำว่า Apple ในเว็บเพจนั้นๆ ซึ่งจะพบว่าจำนวนเว็บเพจที่ค้นหาได้มีจำนวนลดลง ถ้าเราสนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple ชนิดหนึ่งที่มีคำว่า Fuji ก็อาจจะพิมพ์คำว่า Fuji เพิ่มลงอีกหนึ่งคำเป็น Fuji Apple Fruit ซึ่งเว็บเพจที่ค้นหาจะต้องมีคำทั้ง 3 คำนี้ ข้อมูลที่ได้จึงน้อยลงมาก แต่ก็ยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ให้ลองเปลี่ยนเป็นวลี โดยใช้เครื่องหมายคำพูดที่คำว่า Fuji Apple ก็จะพบว่าผลของการค้นหาแสดงให้เราเห็นเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับฟูจิที่เป็นผลไม้สายพันธุ์หนึ่งของ Apple ตามที่ต้องการ หลักการที่สำคัญในการค้นหาข้อมูลให้ตรงกับที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนั้น เราต้องคิดก่อนว่าคำที่ต้องการค้นหานั้นเกี่ยวกับอะไร ลองเขียนคำสำคัญเพื่อใช้ในการค้นหา และหาความสัมพันธ์ของคำเหล่านั้น เช่น ถ้าต้องการหาข้อมูลของสถานที่ที่มีคำว่า กุหลาบ และใช้ค้นหาแค่เพียงคำว่ากุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบ ที่เป็นดอกไม้เป็นจำนวนมาก รวมอยู่กับข้อมูลเว็บเพจที่เป็นชื่อคน บริษัท และสถานที่ ให้ลองจำกัดผลการค้นหา โดยเติมเครื่องหมายลบ หน้าคำว่า ดอก ต่อจากคำว่า กุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลของเว็บเพจที่ไม่เกี่ยวกับดอกไม้ ซึ่งจะช่วยให้เหลือผลการค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการง่ายขึ้น นอกจากนั้นเรายังสามารถกรองข้อมูลการค้นหา เพื่อให้ได้ผลตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นด้วย การระบุขอบเขตของการค้นหาเพิ่มเติม ได้แก่ การกำหนดประเภทของเว็บไซต์ ชนิดของไฟล์ และการเฉพาะคำค้นที่ปรากฏในหัวเรื่องของเว็บไซต์เป็นต้น ถ้าเรารู้ว่าเว็บไซต์ที่เราค้นหาเป็นเว็บไซต์ประเภทใด ให้พิมพ์คำว่า site colon และตามด้วยชื่อโดเมน หรือประเภทของเว็บไซต์นั้นๆ เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่ากุหลาบ เฉพาะเว็บไซต์ของสถานศึกษาในประเทศไทย ให้พิมพ์คำว่า กุหลาบ site colon ac.th ถ้าเราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่มีคำว่ากุหลาบ อยู่ในหัวเรื่องของเว็บไซต์ ให้พิมพ์ intitle colon กุหลาบ หรือถ้าต้องการค้นหาข้อมูลโดยสนใจเฉพาะประเภทของไฟล์ เช่น ไฟล์เอกสารที่เป็น PDF หรือไฟล์ PPT ของโปรแกรม PowerPoint เราก็สามารถระบุชนิดของไฟล์ที่ต้องการได้ โดยพิมพ์ file type colon แล้วตามด้วยชนิดของไฟล์ เช่น file type colon PDF เว้นวรรคกุหลาบ หรือ file type colon PPT เว้นวรรคกุหลาบ เป็นต้น จะเห็นว่าการค้นหาข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงแค่เรารู้คำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการค้นหา และเมื่อพบผลการค้นหาจำนวนมาก ก็อาศัยความสัมพันธ์ของคำและเทคนิคเพื่อกลั่นกรองผลการค้นหาให้แคบลง เพียงเท่านี้การค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตของเราก็กลายเป็นเรื่องที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และแม่นยำอีกด้วย
ครับหลังจากที่พวกเราได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะครับก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะนำวิธีการไปทดลองใช้ดูครูเชื่อว่าถ้าพวกเรานำวิธีการตรงนั้นไปใช้เนี่ยจะช่วยให้พวกเราเนี่ยค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็จะมาสู่กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับในกิจกรรมที่ 9.1 นะครับในหน้า 71 ของหนังสือแบบฝึกหัดเทคโนโลยีนะหยิบขึ้นมาเลยนะครับ ในกิจกรรมที่ชื่อว่าคำค้นอลวนครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้พวกเราเนี่ยระบุคำค้นเพื่อค้นหาข้อมูลต่อไปนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยเพียงแค่ข้อแรกเท่านั้นนะครับเพราะว่าครูอยากจะลอง ให้พวกเราเนี่ยได้ลองกำหนดคำสำคัญหรือว่าคำค้นหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า keyword เนี่ยด้วยตนเองดูนะครับจากเหตุการณ์ต่างๆอย่างในเหตุการณ์ข้อที่1นี้นะครับคือเขาบอกว่าต้องการดูภาพยนตร์การ์ตูนที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่ลอยได้ด้วยลูกโป่งแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อเรื่องอะไรนะครับคำสำคัญในที่นี้จากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเราจะดูตรงไหนเป็นคำสำคัญได้บ้างครับ หลักๆเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการค้นหาคืออะไรครับ การ์ตูนถูกต้องครับเราจะต้องค้นคำว่าภาพยนตร์ไหมครับ คำว่าภาพยนตร์นี้อาจจะกว้างมากเกินไปเพราะว่าอาจจะหมายความรวมถึงภาพยนตร์ต่างๆที่เป็นคนแสดงจริงถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้เราต้องการค้นหาเกี่ยวกับการ์ตูนเราก็ใช้คำค้นหาว่าการ์ตูนไปเลยนะครับแล้วการ์ตูนเรื่องนั้นเป็นยังไงครับที่ครูบอกแล้วว่าจะต้องกำหนดคำค้นให้ตรงประเด็นถูกต้องไหมครับเราก็ต้องกำหนด รายละเอียดของสิ่งเหล่านั้นลงไปด้วยซึ่งการ์ตูนที่เราค้นหามันเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับบ้านที่ลอยได้ครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ คำค้นหาว่าบ้านที่ลอยได้ด้วยลูกโป่งก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากเรากำหนดคำค้นหาที่จำเพาะเจาะจงมากเกินไปการค้นหาอาจจะทำให้ค้นหาได้ยากขึ้นนะครับเราค้นหาที่กระชับนะครับแต่ก็ไม่ย่นเยอะมากเกินไปนะ ซึ่งในข้อนี้เราก็จะได้คำค้นออกมา2คำนั่นก็คือคำว่าการ์ตูนแล้วก็บ้านลอยได้นะครับซึ่งถ้านักเรียนเอาคำค้นนี้ไป search ใน Search Engine อย่างเช่น Google นะครับเราก็จะค้นหาเจอได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับทีนี้ข้อที่เหลือครับ อีก3ข้อเท่านั้นเองนะครับ3ข้อนี้นะครับก็ ให้นักเรียนนะครับอ่านเหตุการณ์ที่เขาต้องการค้นหาว่าเขาต้องการค้นหาเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำค้นลงมานะครับเขียนคำค้นที่คิดว่าเราลองไปหาข้อมูลด้วยคำค้นเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วจะเจอข้อมูลที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าใครนะครับนะครูไม่ได้ห้ามนะครับถ้าใครทดลอง ลองเอาไปค้นหาใน Google ดูก็ได้นะครับว่าจะได้ผลการค้นหาที่ต้องการไหมนะครับแล้วก็หลังจากเขียนแล้วนะครับอย่าลืมถ่ายรูปส่งลงใน Google Classroom นะครับส่งให้ครูเดี๋ยวครูจะได้ช่วยตรวจดูแล้วก็แก้ไขให้พวกเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็ครูขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับถ้าหากนักเรียน ไปข้างนอกมากลับมาถึงบ้านควรจะทำไมครับควรจะอาบน้ำทันทีเพราะว่าช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงสถานการณ์ระบาดของโรคอยู่นะครับก็ครูขอฝากให้พวกเราไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ